โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ เขาบอกว่าปัจจุบันน่ะเขาใช้ Molygen อยู่ตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ ใส่ Mos ทู กับ เก้าศูนย์เก้า ทีนี้เขาอยากจะถามว่าถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเออรถเขาวิ่งไปทำงานนะครับวันละยี่สิบถึงสี่สิบโล อืม งบน้อย จะใส่อะไรดีนะครับ ถ้าต้องเลือกแค่อย่างเดียว อืม คลิปนี้ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆ เข้าใจง่ายๆให้ฟังนะครับ ว่าควรจะเลือกอะไรถ้างบน้อย ต้องบอกกันว่าสองตัวนี้มันใส่ในที่เดียวกันก็คือผสมกับน้ำมันเครื่องที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็ ถึงมันจะใส่น้ำมันเครื่องเหมือนกัน แต่มันทำเขาเรียกว่าอะไร หน้าที่ของมันคนละหน้าที่กัน อืม เป็น Mos ทู กับ เก้าศูนย์เก้า นะครับ เก้าศูนย์เก้า เนี่ยมันจะเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง ส่วน Mos ทู ของ Liquid Moly เนี่ยเป็น อ่า มันเป็นโมลิบินัมนะครับ มีหน้าที่เคลือบ ถ้าจัดเซตมันก็จะเป็นชุดใหญ่กับชุดเล็กแบบนี้นะครับ มันจะมีเซตเริ่มต้นสำหรับคนอยากจะลองใช้อ่ะ อ่า อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อชิ้น กับ คือเซต เซต เซตใหญ่อ่ะ เซตใหญ่อ่ะ ไม่เกินพัน เพื่อนๆคิดเอานะ เซตใหญ่ไม่เกินพัน สองอย่างเนี้ย กับเซตเล็กเนี่ยประมาณ สองร้อย เกือบ สามร้อย นะครับ แต่ความแตกต่างของมันคือเซตใหญ่เนี่ย คุณสามารถ เปลี่ยนถ่ายแล้วก็ใส่มันได้เนี่ย เรียกว่าเยอะครั้งมากกว่า เออ สิบห้าครั้งอ่ะ ได้ประมาณสิบ ตีได้ว่าสิบครั้งอ่ะ อืม สิบครั้งถ้าคุณไปซื้อชุดเล็กนะ ชุดเล็กทางขวามืออ่ะ อย่างเงี้ย ก็คือตีซะว่า สองร้อยกว่าบาท ตีซะกลมๆว่า สามร้อย สิบชุดเนี่ย สิบชุดนี่ สามพัน แล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้ ใช้แบบชุดใหญ่ดีกว่านะครับ ก็คือกระป๋องใหญ่ หลอดใหญ่ อ่ะ ผมแนะนำแบบนี้ถ้าคนจะใช้นะ อืม แต่เขาก็ทำเป็นอันเล็กๆมาเพื่อให้เราแบบว่าได้เอาไปทดลองใช้ก่อนว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกยังไง เออ ถ้ามันดีรอบหน้าเขาค่อยซื้อแบบชุดใหญ่นะครับ อ่ะ ทีนี้จะมาตอบคำถามแล้วว่า มันทำงานยังไงแตกต่างกันยังไง แล้วก็ควรจะเลือกอะไร ผมพูดได้เลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ถนอมรถแล้วขี่รถน้อย คุณใช้ Mos ทู คุณใส่ Mos ทู ไปได้เลยครับ Mos ทู Shooter ยิ่งถ้าคุณใช้ Liquid Moly Molygen ด้วยนะ แล้วคุณใส่ Mos ทู ไปนะ โอ้โห สตาร์ทเครื่องเนี่ย คุณมันจะเหมือนไม่ได้สตาร์ทอะ รถมันจะนิ่งมาก นิ่มลื่นมากเลยนะครับ ยิ่งใส่สองตัวนี่คือแบบว่าลื่นกำลังอัดดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำได้ดีอ่ะ แล้วพอถ้าคุณพอใจแล้วอ่ะ คุณลองแล้วคุณพอใจแล้วคุณค่อยมาซื้อชุดใหญ่ อืม ก็แนะนำง่ายๆว่าถ้าใช้รถน้อยอยากถนอมรถนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องดีๆแล้วก็ อ่า เอา Mos ทู ไปนะครับ Mos ทู หลอดหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ถ้ามีคูปองก็ได้ลดเยอะกว่านั้น แล้วก็ Lazada สิ้นเดือนเนี่ย มันมี อะไรนะ โปรสามสาม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ เขาก็มีส่วนลดอีกนะครับ เก็บคูปองแล้วก็ไปซื้อไปลอง อืม ใครอยากลองชุดเล็กเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เลย ทั้งขวดเล็กขวดใหญ่กระป๋องเล็ก แล้วก็เป็นแบบซอง อืม แปะให้หมดเลย แต่ถ้าถามอย่างที่บอก ถ้าถามถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ให้ไปเลือก Mos ทู อืม ให้ไปเลือก Mos ทู ครับ เครื่องคุณจะนุ่มนิ่ม แล้วก็ เอ่อ ดีอ่ะ มันลื่นอ่ะ แล้วมันแบบเสถียรนะครับ ส่วนถ้าคุณใช้รถทางไกล เออ ใช้รถทางไกล ผมก็ว่า Mos ทู ก็ยัง ยัง ยังจำเป็นมากกว่าเนาะ สำหรับรถยิ่งรถใหม่ๆด้วยเนี่ย คุณใส่ไปเถอะ Mos ทู อ่ะ คุณยังไม่จำเป็นต้องไปใส่ เก้าศูนย์เก้า หรอก ถ้าคุณใช้น้ำมันเครื่องดีๆอยู่แล้วนะ เออ คุณใส่เลย Mos ทู ดีกว่า เก้าศูนย์เก้า สไตล์ผมนะ ผมแนะนำแบบนี้ คนอื่นยังไงผมไม่รู้ แต่ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ถ้าคุณเป็นรถใหม่ยิ่ง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย ตัวใหม่ที่ถอยมาเนี่ย เออ มันก็เครื่องเดียวของผมนี่แหละ เออ คุณใช้ คุณใช้เลย Mos ทู หลอดนึง คุณลองหลอดเล็กหลอดนึงก่อน แล้วคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง แนะนำว่ารถไม่ใช่ว่าแบบขี่มาแล้วซื้อถอยรถมาแล้วใส่เลยนะ ถ้าใครถอยรถมาใส่เลยก็ได้ แต่ว่าคุณลองขี่รถแบบไม่ใส่ดูก่อน เออ ไม่ใส่ Mos ทู อ่ะ แล้ว ขี่ไปสักสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วคุณไปลองซื้อ Mos ทู ใส่ในการถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปอ่ะ อืม แล้วคุณจะ เป็นแบบ เอฟ ซี ช่องผมก็คือเลิกไม่ได้ เลิกใช้ไม่ได้ ใช้แล้วติด <laughs> มันดี เออ ถ้าแนะนำก็คืออย่างที่บอกครับ ยังไงผมก็เลือก Mos ทู มากกว่า เก้าศูนย์เก้า นะครับ ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ทางที่ดีคือใส่แม่งทั้งสองอย่างไปด้วยกันนะครับ อืม ผมแนะนำแบบนี้ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วย คลิปหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ